ต้องบอกว่า ตอนนี้เรากำลังหลงทางที่จะไป หินรถบัสนะ นี่แหละเราจะมาจอดรถกันแถวนี้เดี๋ยวก่อนนะ ตรงไหนวะจอดรถตรงไหนวะ นี่เรามาอยู่กันที่ อุทยานภูลังกาอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นด้านที่จะขึ้นไปที่หินรถบัสซึ่งตรงเนี้ยสามารถเดินขึ้นได้ แต่ก็ ถ้าไม่มีคนนำทางก็อาจจะมีโอกาสหลงนะแต่ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าเราจะยังไงเดี๋ยวเราลองเดินกันดู ไปไปดูกันบนกัน จากที่สอบถามเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่า ระยะทางเนี่ยจากตรงนี้นะ ก็เดินขึ้นเนี่ยประมาณสัก กิโลนิดๆแต่ก็ว่าใช้ระยะเวลาอยู่นะ เราจะขึ้นจากสะพานหัวพญานาคตรงนี้กัน นะครับ เอาล่ะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวขอ กราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับแล้วก็ นี่คือเป็นรอบสองที่เรามา ภูลังกานะ เริ่มจะหมดแรง เออ สุด เราเดินมาได้แค่แป๊บเดียวเองนะ รู้สึกว่าเหนื่อยมาก แล้วก็ ยังเหลือระยะทางอีก พอสมควรเลย ไปเราอยากเห็นอะไอหินรถบัสเป็นไง คงต้องมีหลงอะมันหลงนิดหน่อยก็ช่างมัน อ่ะ
ที่พระธาตุอะ ใกล้กว่านั้นสิ
อากาศดี อยู่ด้านหลัง หลังจากเราได้เดินมาสักระยะนึงนะ ยังไม่ถึงเลยนะ ให้ดูทางประมาณนี้นะ จะเจอบันไดเหล็กอย่างนี้ด้วย อีกสักนิดหนึ่งก็น่าจะถึงแล้ว หอบเป็นหมาเลย ผมว่าเป็นอีกวิวหนึ่งที่สวยมากนะ แต่เรายังไปไม่ถึงนะ แต่ก็ต้องระวังลื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าลื่นเลยจริงๆอะไม่ใช่ว่าระวังอะลื่นจริงๆ ประมาณนี้ อลังการมาก ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบนภูลังกาเนี่ยขึ้นได้หลายทางนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะ แต่ละแต่ละจุดเนี่ยมันต้องเลือกขึ้นจุดใครจุดมันนะไม่งั้นเราเดินไกลมาก ปลายทางของเราคือหินรถบัสซึ่งอยู่ด้านบนเนี่ย แต่ยังไม่รู้ต้องเดินไปทางไหนนะ เดี๋ยวเรา ไปดูหินรถบัสกัน
ลงมา
ทางที่เราจะต้องผ่านเนี่ยเป็นถ้ำ <coughs> ระวังเรื่องอย่างเดียว ใครที่ขึ้นมาทางนี้นะ ต้องพยายามเดินตาม สัญลักษณ์สีเหลืองนี้ จะได้ไม่หลงป่านะครับ เนี่ย จะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ ไปลุย ไปฮะ หลังจากที่เราหลุด ทางเดินเส้นทางป่านะ ก็จะเจอทางเดินอย่างนี้นะ เห็นที่เขายืนกันไหม ผมว่าน่าจะเป็นทางที่จะไป หินรถบัสนะ อากาศกำลังดี ไม่ถึงไหนเลย ตอนนี้เราอยู่บนสันเขาภูลังกานะครับ ซึ่งไม่รู้อยู่ทิศไหน แต่ที่แน่แล้วเนี่ย ความตั้งใจเลยคือผมตั้งใจที่จะไปหินรถบัสน่าจะอยู่แถวๆตรงนู้น เนี่ยแถวๆตรงนู้น ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไปทางไหนนะ เพราะว่าจากที่ทำถามคนแล้วเขาก็บอกว่าทางมันไปไม่ มันไม่ชัดเจน แล้วก็กลัวหลงด้วย ก็เขาก็เลยแนะนำว่าให้ไปองค์พระเจดีย์ก่อนดีกว่า แต่เราตั้งใจที่จะไปหินรถบัสละ เดี๋ยวเราจะไปหินรถบัสกันก่อนดีกว่าเนาะ ให้ดู ไปไปหินรถบัสกันแล้วก็ค่อยไปองค์พระเจดีย์นะครับ อลังการมากอะ ที่เราเห็นทางด้านหน้านี้นะครับ ก็คืออาณาบริเวณตรงที่เราอยู่เนี่ยคืออาณาบริเวณของภูลังกาเลยนะ แล้วก็ บึงน้ำที่เราเห็นด้านๆเนี่ยนี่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 เนี่ยบึงโขงหลงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกลุ่มหินรถบัสกันทางนู้น แต่เดี๋ยวเราขอไปไหว้พระเจดีย์ทางด้านนี้ก่อน ทางเดินนะ เดินไป ไปขึ้นตรงนู้น องค์พระเจดีย์ด้านบน หลังจากที่เราเดินบนสันหินแล้วนะ จะไปองค์พระเจดีย์นะครับ ก็เดินทางธรรมชาติอีกรอบหนึ่ง ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว หลังจากที่เราเดินหลุดมาแล้วนะต้องมาขึ้นบันได ขึ้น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  เพื่อจะขึ้นไปด้านบนกัน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ ด้านบนจะมีรอย พระพุทธบาทจำลองนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่จุดสูงสุดหรือจุดที่เขาเรียกว่ายอดภูลังกาแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา องค์พระเจดีย์คือองค์นี้นะครับ สถูปเจดีย์องค์นี้สวยมากครับดูดิ นี่เรามาถึงแล้ว สัมผัสหน่อยให้รู้สึกว่าถึงแล้วนี่ ยอดภูลังกา เฮ้ย ได้ขึ้นมาสักทีนะ จริงๆด้านบนเนี้ยมันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดใหม่ก็คือถ้ำนาคานะ เขาว่ากันว่าเนี่ยมันต้องขึ้นอีกจุดหนึ่งอะแต่ก็ ตรงนี้เรายังไม่ได้ขึ้นอะเราจะขึ้นกันวันพรุ่งนี้ แล้วก็ เอ่อจะมี เจดี เจดี เป็นเจดีคูเป็นเหมือนคูบาที่อยู่อีกโซนหนึ่งนะ จริงๆมันน่าจะเดินล็อกกันไปได้อะแต่เขาว่าถ้าเดินบนสันเนี่ย มันก็น่าจะเดินกันไกลมากๆอยู่นะ ตรงนู้นเหมือนเป็นภูทอกเล็กๆเลยนะ ลองหาข้อมูลกันดูฮะ ภูลังกามีที่เที่ยวเยอะมาก เห็นวิวแม่น้ำโขงด้วย นี่คือทางที่เราจะไปหินรถบัส ซึ่งก็ไม่รู้ว่า เราจะไปถูกทางหรือเปล่านะ ป่าทึบเป็นไงเนี่ย ต้องบอกว่า ตอนนี้เรากำลังหลงทางที่จะไป หินรถบัสนะ หลงทาง แล้วเรามันเหมือนมาถึงทางตันอะมันไม่รู้จะต้องไปทางไหน ล่องป่าไม่มีทางเดิน ให้ดูดิ ไปทางไหนต่อ ทางนี้ก็ไม่น่าใช่ หรือว่าเป็นทางนี้วะ ก่อนนะ ไม่น่าใช่แล้วอะหรือว่าทางนี้วะ ทางนี้มันทึบเกินไปวะ ไม่น่าใช่อะ ตรงนี้หลงแน่ ซึ่งตอนนี้เรากำลังหลงทางกันอยู่นะ ถ้าภายใน สามสิบ นาทีนี้เราหาเส้นทางไป อย่างปลายทางที่เป็นหินรถบัสไม่ได้ เราก็จะเดินทางกลับ เพราะว่า เราใช้เวลาขึ้นก็ใช้เวลาหลายหลายนาทีอยู่นะ เสียดายอะ น่าจะเป็นกลุ่มหินข้างบนเนี่ยแหละ หาทางไปไม่เจอ ผมว่าน่าจะเป็นลูกเนี่ยแหละที่เป็นหินรถบัส เราเดินมาอีกทางนึงนะ แบตแม่งก็จะหมด ตอนนี้เราเดินมาก็ นี่นะ เดินเลาะหน้าผาไป ก็จะเป็นหินลูกเนี่ยแหละ ที่เป็นหินรถบัส ให้ดูวิวก่อน แต่ตอนเนี้ยแบตมือถือเหลืออยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ เดินตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะ มันคือริมริมผาเลยอะแล้วก็ค่อนข้างลื่นนะ ไป เดินอีกหน่อย ตอนนี้เรา เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ เราใช้เวลาเดินเนี่ยประมาณ เป็นสองชั่วโมงที่เหนื่อยมาก <coughs> หิว พอ น้ำมาไปไม่พอ ลงมานี่แบบขาแม่งสั่นเลย เสียดายแบตเตอรี่เราไปไม่พอนะ เดี๋ยวไว้กลับมาใหม่ เขาบอกกันว่าหลายคนที่มาหินรถบัสเนี่ยคือแบบ <coughs> มีหลงทางกันก็มีนะ เพราะว่าทางมันไม่เคลียร์ เอาเข้าจริงๆถ้าเดินดีๆก็ก็น่าจะไปทุกแหละ <coughs> แอบเอาเอาหินไปขีดเป็นทิศทางให้ ชั่วคราวไม่รู้โดนด่าหรือเปล่าไม่รู้ <coughs> ก็เอาเป็นว่าใครที่มาขึ้นมา ไหว้พระธาตุภูลังกาที่อยู่ด้านบนเนี่ย <coughs> มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับ หินรถบัส ใกล้ๆกันเลยนะครับ พระธาตุภูลังกาอยู่ขวามือนะฉีกขวาขึ้นไปถึงยอดแล้วฉีกขวา ถ้าฉีกซ้ายไปหินรถบัสประมาณกิโลครึ่ง เดินไม่ยากเดินง่ายๆ แต่เราใช้เวลาไปทางนู้นก่อนเราเลยหมดแรง ไป นั่งพักดีกว่า